ครับการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจไทยอย่างหนักนะครับนำมาสู่การออกพรกกู้เงิน สาม ฉบับนะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท ถือว่ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับหนึ่งในนั้นคือการมอบอำนาจให้กระทรวงการคลังนะครับกู้เงินมา หนึ่ง ล้านล้านบาท แบ่งใช้ สอง ส่วนหลักๆนะครับคือการเยียวยาคนที่เดือดร้อนนะครับทั้งกลุ่มอาชีพอิสระกลุ่มเกษตรกร รวมทั้งเป็นเงินในเรื่องของสาธารณสุขนะครับ หกแสนล้าน แต่อีกหนึ่งก้อนคือ สี่แสนล้าน จะนำมาใช้ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะครับซึ่งมีการประเมินนะครับว่าก้อน สี่แสนล้านเนี่ยน่าจะอัดฉีดเงินลงสู่ระบบเศรษฐกิจได้ภายในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ
สี่แสนล้านนะ
สี่แสนล้าน
เร็วนะ
เร็วพี่โอ เพราะว่าเป็นช่วงที่เขามองว่าผลกระทบมันยังไม่หมดอะแต่ต้องเติมเงินไปฟื้นฟู
อ่า
โดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศไทย
เงินสี่แสนล้านนะครับจะเป็นเงินก้อนโตที่สุดที่จะเข้าไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาวะที่ชะงักงันจากภาวะวิกฤตไวรัสโควิดเป็นการเติม อำนาจและเติมกำลังซื้อเติมโครงการเติมขีดความสามารถในการแข่งขันและมันจะลากประเทศให้ฟื้นขึ้นมาจากเหวหรือไม่เป็นเดิมพันครั้งสำคัญของรัฐบาลลุงตู่
ครับ ครับแล้วก็จะเป็นเงินที่มาในช่วงของรอยต่อแบบพอดีเลยนะพี่โอคือก้อนแรกเนี่ยเงินเยียวยา
อืม
หกแสนล้านนะครับผ่านสองโครงการหลักเราไม่ทิ้งกันนะครับจ่ายให้กับประชาชนกลุ่มอาชีพอิสระเนี่ย
ครับ
ห้าพัน
อืม
บาทนาน สาม เดือน เมษายนมกราเมษาพฤษภามิถุนาสามเดือน
อ่าฮะ
อีกก้อนหนึ่งคือเยียวยาเกษตรกร
อ่า
ครัวเรือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือนเหมือนกัน
คุณดูภาพนะ เราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกร
ครับ
เติมเงินเข้าไปใส่ในมือคน
ค่ะ
ครับ
ไอ้เงินที่ไปใส่ในมือคนน่ะคนเอาเงินไปทำอะไร
อืม
เอาไปใช้จ่าย
เอาไปใช้จ่ายซื้อสินค้า
อืมอืม
ครับ
ซื้อของโน่นของนี่เพื่อให้กิจกรรมของธุรกิจที่เกี่ยวพันกับสิ่งเหล่านี้ ยังมีการผลิตไม่ปลดคนงานสามารถมีรายได้มีการขายต่อไปได้
ครับ
ถ้าวงจรในแต่ละเดือนแต่ละเดือนมันหยุดเมื่อไหร่ อำนาจซื้อภายในไม่มีกำลังซื้อไม่มีภาคการผลิตก็ช็อต
ครับ
อืม อันนั้นคือเราไม่ทิ้งกัน
และมันจะนำไปสู่การปลดคนงาน
อา
ลดสต็อกลดกะลดกำลังการผลิต
อ่า ครับ
ลดคน
อืมอันนี้เป็นเงินที่ธุรกิจยังคงเดินหน้าต่อคนยังมีเงินใช้จ่าย
อ่า ถูก
คือดูสอง สองส่วนนี้เนี่ยมันสิ้นสุดคือกรกฎาคม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหลังจากสิ้นสุดกรกฎาคมเงินก้อนนี้นี่แหละเงินกู้สี่แสนล้านมาต่อสวมทันทีนะสี่แสนล้านนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยจะใช้จ่ายในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนใช้ในการฟื้นฟูทั้งเศรษฐกิจนะครับเรื่องของสังคมนะครับการลงทุนเรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆและเมื่อสิ้นสุดเนี่ยภายในเดือนเดือนกันยายนเดี๋ยวก็จะมีเงินงบประมาณใหม่คืองบประมาณปี
อืม ครับ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ามาสานต่อพอดีมันก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เป๊ะๆ
อืม อืม
แบ่งช่วงเสร็จสรรพสามช่วงหลักๆในการมาฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ
อืม เงินสี่แสนล้านเขาเอาไปใช้อะไรบ้าง
ครับ เขาบอกว่า สี่ กลุ่มหลักๆนะ
ครับ
อันนี้นะครับเป็นโครงการนะครับที่จะนำมาใช้ในการฟื้นฟูนะครับ โครงการแรกเนี่ยคือการลงทุน เป็นโครงการลงทุนนะครับ เป็นกิจกรรมที่จะสามารถพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศได้
อืม
นะครับ มีโครงการอย่างเช่นเกษตรมูลค่าสูง เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะครับ แปรรูปยกระดับราคาสินค้าเกษตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการท่องเที่ยว แต่จะเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นเชิงคุณภาพนะครับ การท่องเที่ยวควบคู่กับเรื่องของสาธารณสุข การดูแลสุขภาพอนามัย
อ่ะ นี่กรอบการเติมเงินเข้าไปสองเอาไปเติมเงินใส่กลุ่มไหน
อ๋อท้องถิ่นชุมชน อันนี้ถือว่าสำคัญมากที่สุดนะครับ
ครับ
โครงสร้างพื้นฐานนะครับ รองรับการท่องเที่ยวนะครับ การพัฒนาแหล่งน้ำ รองรับการเกษตร เรื่องของดิจิทัล รองรับ local economy เศรษฐกิจดิจิทัลในระดับฐานราก
อืม อืม ใส่เงินเข้าไปในชุมชน
ใช่ครับ
ให้ local economy มันขยับตัว
อืม ส่วนที่สามนี่ส่งเสริมและกระตุ้นการบริโภคภาคครัวเรือน ภาคเอกชน หลักๆเลยเป็นมาตรการทางด้านภาษี
อืม
กระตุ้นการใช้จ่ายให้คนมีการใช้จ่ายมากขึ้นนะ
ครับ
ลดหย่อนภาษีนะครับ
อ่ะ
ส่วนสุดท้ายคือการลงทุนเรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานนะครับ พัฒนาแหล่งน้ำ ระบบชลประทาน โครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม และก็เรื่องของดิจิทัลแพลตฟอร์ม อันนี้คือ สี่ โครงการหลักๆ ที่จะเข้าเกณฑ์
สี่โครงการหลักๆอืม
ใช่ครับ คือสภาพัฒน์เนี่ยเขาจะเป็นคนเคาะพี่โอม คือให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยแต่ละกระทรวงเนี่ยคือคุณนำเสนอโครงการมา แต่สภาพัฒน์ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ครับ
สอง ชุดหลักๆนะครับเป็นคนคัดกรองโครงการก่อนที่จะนำเสนอต่อที่ประชุมครม.
อืม อืม มีการเมืองเข้าไปเกี่ยวไหม
ก็พี่โอ <laughs> พี่โอบอกว่าสี่แสนล้านคนจ้องเยอะไม่ใช่เหรอ
ไม่อยากจะพูด <laughs> ไม่อยากจะพูดแต่ว่าถ้าดูกรอบการ
<laughs> อะไรนะฉอฉอเหรอ
ดูดูกรอบการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่คุณไอซ์นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะคือก่อนหน้านี้พี่โอจำได้ใช่ไหมที่เราคุยกับอาจารย์ณรงค์ชัยอัครเสรณี
เออ
ครับ
ครับ
ท่านก็บอกว่าสำคัญสำคัญเนี่ยคืออยากจะให้ลงในโครงการที่สามารถที่จะทำให้ประเทศเนี่ยคือเดินหน้าไปได้
อืม
มันเป็นเสาหลักแต่ว่าดูภาพรวมๆเนี่ยก็เหมือนจะแตะๆนะแต่ไม่รู้ว่าจะ
ครับ
แต่แต่
ลงลึกมากน้อยแค่ไหนอ่ะ
ใช่
อืมอันนี้สำคัญนี่สำคัญคือคือสองอย่างที่อาจารย์ณรงค์ชัยพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำเ
รอบนี้
ครับ
พราะมันถือว่าเป็นต้นทางสำหรับที่เราจะไปปลูกอาหารไปทำเรื่องของการเกษตรกรรมและส่งอาหารออกขายทั่วโลก
อืม อืม
นะคะอย่างที่สองก็คือดิจิทัล
อืม
ที่มันจะต้องมีการวางโครงสร้างพื้นฐานครั้งนี้เราเห็นได้เลยว่าระบบโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศไทยอ่ะบกพร่องจากอะไรรู้ไหมพี่โอเรียนออนไลน์ดูแค่นี้ก็รู้แล้วมันไปไม่ถึงและที่สำคัญยังมีปัญหาเรื่องที่ว่าตกลงการสื่อสารของรัฐมนตรีศึกษาเนี่ย
อืม
<laughs> มันเคลียร์หรือมันไม่เคลียร์อันนี้ดิฉันไม่พูดถึงนะขอละไว้ในฐานที่เข้าใจแต่ว่าภาพรวมมันจะไปถึงตอน <laughs> ไปได้ยังไงเดี๋ยวเอานี่กลับมาที่นี่ก่อน
อ้าว แล้วถ้าจะฟื้นฟูแบบเนี้ย ถ้าฟื้นฟูแบบเนี้ยมันจะทำยังไงให้เร็วที่สุดล่ะ
<laughs>
เขาบอกเร็วที่สุดเนี่ยคือต้องกระตุ้นสองส่วนหลักๆก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การบริโภคภายในประเทศนะครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่สำคัญมากๆ
เออ
อืม
สำหรับเศรษฐกิจไทยอย่างการท่องเที่ยวนะมีแนวคิดเบื้องต้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมปลดล็อกการท่องเที่ยวในประเทศเดินทางได้ทุกจังหวัด คือให้คนออกไปเดินทางไปท่องเที่ยวกันแล้วฮะ
อันนี้นิดนึงนิดนึง
อ่าคนมันอัดอั้น
นิดนิดนึงพี่โอพี่โอกล้าเที่ยวไหมถามจริง
ไม่
เห็นไหม แล้ว
ผม
กล้าเที่ยวไหมขอถามถามคุณไอซ์คุณไอซ์กล้าเที่ยวไหม
ไม่ ไม่กล้าเที่ยว ไม่กล้าไปไปสังคมที่อื่น
<laughs> ในบ้านในบ้านกับออฟฟิศ
กลัว อ่า
สองที่มันก็เลยโยงกลับมาที่ว่าอันนี้คือสงสัยว่าตกลงเนี่ยเราจะไปทางนี้หรอ
ครับ
เราจะไปทางนี้ไหมสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวเราจะฟื้นฟูไหมแล้วเราพร้อมไหมที่จะ
อืม
อืม
ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติให้เข้ามาในบ้านเราเพื่อ
อืมครับ
อืม
ที่จะมาใช้จ่ายเงินแล้วมีผลกระทบเรื่องของการระบาดของโควิดอันนี้น่าสนใจนะพี่โอ
น่าสนใจปัญหาใหญ่สุดเราพร้อมแล้วแต่เขาพร้อมหรือเปล่า
อืม ครับหมายถึงต่างชาติ
อืม
ใช่ ต่างชาติจะพร้อมไหม
ครับ
ถ้าไทยเที่ยวไทยนะปีหนึ่งมันไม่
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
อืม
นิดเดียว
หรอกครับ
รายได้ยังไม่เยอะ
เราพึ่งพารายได้จากต่างชาติเป็นหลัก
ก็ก็คิดดูว่าคนเนี่ย ประชากรหกสิบห้าล้านคน
อืมอืม
อืม
มีคนสี่สิบล้านคนต้องไปขอเงินเยียวยาจากรัฐบาลเดือนละ ห้าพัน
ครับ
แล้วคุณจะไปเติมด้านการท่องเที่ยวแล้วบอกเอาคนสี่สิบล้านคนนั้นน่ะให้ไปเที่ยวเหรอ
เหลือเท่าไหร่อ่ะ คือมันคือมันเป็นสมการง่ายๆเลยนะหกสิบอ่ะเจ็ดสิบคิดเป็นเจ็ดสิบล้านละกันสี่สิบล้านไปขอเขาเนี่ยตัดไปเลยถูกไหม
อ่ะ อ่า สี่สิบล้านคนจริงๆที่ได้เงินเยียวยารอบนี้เอาสี่
ครับ
อ่า
สิบล้านคน
ตัดไป
สิบห้าล้านคนเราไม่ทิ้งกัน
ครับ
อ่า
แจกเงินถึงตัวถึงคนช้าหน่อยอึดอัดหน่อยคุณสมบัติมีปัญหาก็ว่ากันไป
อ่า
เงินเยียวยา
แต่แจกเงินมากที่สุดในประวัติศาสตร์
ใช่ใช่ สิบห้าล้านอ่ะทดไว้ละ
ต่อมาเกษตรกรสิบล้านครัว
เกษตรกร
สิบล้านครัว
เรือน
สิบล้านครัวเรือนตีละ
เรือน
ครัวเรือนละสามคนเอา
ครัวเรือนละสามคนก็สามสิบล้านคนบวกกับอีกสิบห้าก็เป็น
เป็น
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าคนเปราะบางอีกเท่า
เห็นไหมเกินอีก
เออ
ไหร่เนี่ยคนเปราะบางกับ
ครับ
เออ
เด็กอ่ะ
เออใช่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 
กับเด็กอ่ะเอาตีต่างพอมสรรหามาได้ตีต่างได้ล้านคนอ่ะ
อืม
อ่ะเป็นหกห้าสิบห้าล้านละ
เป็นห้าสิบห้าล้านคน
อืมห้าสิบห้าล้าน
เหลืออีกยี่สิบกว่าล้านคนเท่านั้นนะที่ไปเที่ยวได้แล้วเติมกำลังซื้อของคุณ
ไม่ถึงเลย ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบสิบกว่าเอง
เอาสิบกว่าติดคุกอีกล้านคนอ่ะ
อ่ะสิบกว่าละ <laughs> เออแล้วใช้ใช้คนละเท่าไหร่มันถึงเศรษฐกิจท่องเที่ยวมันจะฟื้นอ่ะ
ต่อให้คุณลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวก็
ครับ
เออ
ทำได้แค่
อืม
ดื่มน้ำหนึ่งแก้วเท่านั้นเอง
อืม
เออคำถามก็เลยกลับกลายเป็นว่าเราจะไปทางไหนอ่ะถ้าไปท่องเที่ยวเนี่ยมันดูแบบนี้ดูสมการตัวเลขมันไปไม่ได้อ่ะพี่โอ
อืม
มันก็ต้องไปทางอื่นสิ
ถูก
มันต้องไปหาเรื่องอื่นจะส่งออกอาหารจะเกษตรหรือจะอะไรอย่างเงี้ย
ถูก วิธีการแบบนี้ เป็นวิธีการเพียงแค่บรรเทาเยียวยา
อ่าชั่วครั้ง
ใช่ใช่
เอา
ชั่วคราว
ใช่
ยาแดงมาทาแผลแต่ไม่ใช่รักษาใหญ่
อ่า ครับ
อืมอืมอืมไม่ใช่ผ่าตัดอะ
อืม
ถูกป่ะตอนนี้ระบบโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศมันเปลี่ยน
ครับ
ใช่ใช่
เราเห็นอย่างหนึ่งครับถ้าประชากรของประเทศนี้สี่สิบกว่าล้านคน คือคนที่ได้รับผลกระทบและต้องเยียวยากัน ห้าพัน นั่นแสดงว่าโครงสร้างประชากรและวิธีการทำงานของประเทศเรา มันเปลี่ยนไปจากที่เราเคยรับรู้แล้ว
ถูกต้อง
ครับ
แสดงว่าคนประกอบอาชีพอิสระ
อืม
คนที่เป็นมนุษย์ลูกจ้าง
ค่ะ
คนที่เป็นเกษตรกรคนเหล่านี้แหละครับที่มีปัญหา
อืม
และถ้าคุณจะแก้ปัญหาคุณต้องทำโครงการให้คนเหล่านี้
อืม
ให้มันตรงจุดตรงกลุ่ม
ไม่ ใช่ ถูกต้อง
ถูก
อืม
ไปแก้สิเกษตรกรทำยังไงถึงจะขายได้เยอะ ถึงจะมีผลิตภาพที่ดี ถึงจะส่งออกได้ให้เขามีรายได้เยอะขึ้น
เอางี้นี่วิธีคิดแบบนี้ถูกต้อง
เออ
เอาละสินค้าเกษตรเราเห็นมะม่วงออกขายที่บ้านเรากิโลละยี่สิบบาท
อ่า
ค่ะ
ครับ
โอเค
ค่ะ
มะม่วงไทยมีความต้องการทั้งโลกกิโลละสองร้อย
จาก ยี่สิบ ไป สองร้อยอยาก
อ่า
สิบเท่า
จะขายที่ไหน
คุณคุณจะทำยังไงที่เอามะม่วงยี่สิบบาทเนี่ยไปขายที่สองร้อยบาท
เออ
อ่า
ถูก
คุณจะให้รถบรรทุกขนของออกไปเจอด่านเขากักอยู่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีทางครับ
ไม่ได้มะม่วงเน่าซะก่อน
เอาใหม่ถ้าคุณฉลาดกว่าการบินไทยเจ๊งอยู่ใช่ไหม
อืม
เอาการบินไทยบรรทุกมะม่วงไทยที่คัดเลือกอย่างดีส่งไปที่ญี่ปุ่น
อืม
เออ
เออแต่มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันต้อง
และคาโก้อย่างเดียวแล้วบินกลับ
มันมีรายละเอียดแล้วมันต้องเป็นคำเรื่องของการคำนวณเรื่องของน้ำหนักแต่ละเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คือคุณไปคำนวณได้
อ่ะ
แล้วคุณก็เอาสินค้าที่มีคุณภาพหรือว่าสินค้าที่มันมีมาจิ้นสูงแปรรูปแล้วหรือว่าอะไรก็ตามใส่ลงไป
อ่ะ ต่อให้มีค่าบรรทุกค่าระวางค่าบรรทุกเยอะไปซับซิไดให้กับการบินไทยการบินไทยก็ฟื้น
ครับ อืม
เกษตรกรก็ลืมตาอ้าปาก
อ่า
นี่มันเป็นการคิดแบบครบวงจรไง
อันนี้คือครบลูปจริงๆนะ
ครบรูปไงเธอมันต้อง
เนี่ย
ช่วยได้หมด
คิดแบบครบรูป
อ่าผมยกตัวอย่างทุเรียนตอนนี้หน้าทุเรียนเกิดขึ้นแล้ว
อ่า
อืมอืมอืม
ครับ
จะส่งออกไปไหนล่ะส่งรถบรรทุกฝ่าด่านก็ไปเข้าลาวเข้าเมืองจีน
อ่า
ใช้เวลากี่วันเอาใหม่เอาคาโก้ที่จอดเฉยๆอ่ะบินลงไปจึ้มติดต่อเขาระบบไอ้เจ้าหน้าที่การต่างประเทศ
ครับ อืม
เจ้าที่พาณิชย์ติดต่อเขาจำเสร็จส่งทุเรียนเสร็จบินกลับไม่ต้องมีคนพักอยู่ที่นั่น
ครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวให้ให้หาให้เขาหาทางกันแล้วกัน
ทำได้ไหม แล้วถ้าเป็นแบบนี้ไอ้เกษตรกรสิบล้านครัวเรือนก็ลืมตาอ้าปากเห็นไหมระบบการตลาดออนไลน์ระบบอะไรเนี่ยสิ่งที่ต้อง
อ่า
support
สิ่งที่จำเป็น
เลิกสักที นะประเภทสร้างถนน
อ่ะไป
อ่ะคิดไม่ออกเดี๋ยวเชิญพี่โอเข้าไปอยู่ในบอร์ดด้วย
เห็นไหม <laughs> ไม่รู้ผมได้แต่เสนอแนะความคิดเห็นอันนี้ฟังเขามาเขาก็บอกว่าวิธีการฟื้นเศรษฐกิจในวิธีคิดแบบ
อ่ะ อ่า
ราชการ
ครับ
เออเออเออ
มันไม่ทันกับสถานการณ์แห่งความเป็นจริงของโลกที่แปรเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
ใช่ใช่ใช่ เขาเรียกว่ายุคนี้มันต้อง dynamic แล้วคิด
แล้วถ้ารัฐบาลนะตั้งคณะกรรมการในการพิจารณาโครงการและคิดแบบราชการแบบเดิมๆ เสนอโครงการแบบเดิมๆเงินสี่แสนล้านบาทที่หวังเข้ามากอบกู้เศรษฐกิจมันก็จะไปหมุนในวงจรเดิมๆขุดก่อสร้างจ้างงานซื้อวัสดุ
อืมอืมใช่
อืม
เหมือนเดิม
ครับ
กินเหมือนเดิม
แล้วมันไปเพิ่มขีดความสามารถให้สี่สิบกว่าล้านคนได้ไง
ไม่มีอ่ะไป
อ่า
อ่ะทิ้งไว้เท่า